สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานกับดิฉันนภาพรตอพลนะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานผ่านทางหน้าจอทีวีที่บ้านได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมกดไปที่หมายเลข 11 ค่ะ หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ ทางแฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสาน คุณผู้ชมก็พิมพ์เข้ามาที่คำว่า NBT UBON นะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าจะชมย้อนหลังผ่านทางช่อง YouTube ของทีวีอีสานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พิมพ์เข้าไปที่คำว่า NBT 11 อุบลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราทำการเปิดตลาดด้วยการนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนบ้านลิงไอนะคะที่ศรีสะเกษค่ะ มาแนะนำมา ส่งเสริมเรื่องของการต่อยอดวิสาหกิจในชุมชนให้คุณผู้ชมได้ติดตาม แล้วก็สนับสนุนกลุ่มผลักดันสู่ Soft Power นั่นเองนะคะ และที่สำคัญวันนี้ผู้ร่วมรายการของเรานะคะ ยกทัพมาจากจังหวัดศรีสะเกษกันเลยทีเดียวค่ะ ขอต้อนรับผู้ร่วมรายการนะคะ ท่านแรกก็คือดร.กัลยาณีธรรมจารีค่ะ ท่านเป็นนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่านที่สองก็คือผู้ใหญ่ธนินทร์ศรีคำนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านลิงไอหมู่ที่ 11 ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอีกท่านหนึ่งก็คือท่านผอ.พินธนัทศรีคำนะคะ ท่านเป็นผอ.โรงเรียนบ้านจานหนองคู แล้วก็เครือข่ายที่เข้ามาร่วมอีกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติกับรายการแล้วก็นำสินค้าหลากหลายมากๆเลยวันนี้และที่สำคัญมีการเขาเรียกว่ามีการ ตัดเย็บถักทอในรายการสดๆให้เราได้ชมกันด้วยนะคะ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรสินค้าผลิตภัณฑ์สู่ Soft Power เหล่านี้เป็นที่มาที่ไปอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นพูดคุยกันกับทางดร.กัลยาณีธรรมจารีนะคะหรือว่าดร.แก้วนั่นเองนะคะท่านเองก็เป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอยู่แล้วไปมาหลายที่และที่สำคัญไปมาหลายประเทศด้วย ก็ไปเห็นเรื่องของการท่องเที่ยวและที่สำคัญชุมชนนี้ท่านเองก็มองว่าเป็นชุมชนที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของ Soft Power ในชุมชนด้วยชุมชนนี้มีศักยภาพในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวยังไงบ้างคะท่านดร.คะ
ก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้นะคะรัฐบาลนะคะเขาสนับสนุนในเรื่องของ Soft Power เราศรีสะเกษนี้เรามี GI นะคะมี GI อยู่ก็คือมีเป็นทุเรียนภูเขาไฟ มีผ้าเก็บบ้านเมืองหลวง แล้วก็มีหอมมีกระเทียม ซึ่งเป็นสินค้า GI ทีนี้วันนั้นน่ะในวันทำบุญตักบาตรเราก็ไปเห็นสินค้าเจ้าหนึ่งที่เขามาวางขายเนี่ยเอ๊ะเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาใช้ผ้านี่มาทำดอกลำดวน ซึ่งเราเห็นแล้วว่าบ้านเราเนี่ยมันมีผ้าไหมที่ได้ GI อยู่แล้วเป็นบ้านไหมที่เมืองหลวง แล้วก็ชื่นชมมากเลยว่าเขาสามารถที่จะเอาดอกลำดวนเนี่ยเอาเป็นผ้าไหมเอาเป็นผ้าต่างๆ มาปั้นเป็นดอกลำดวน ก็เลยไปสอบถามดูปรากฏว่ารายนี้นะคะ เป็นรายที่ว่า น่าสนใจตรงที่ว่าเธอน่ะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แต่ใช้เวลาอยู่โรงเรียนเนี่ยใช้เวลาบอกว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนเนี่ยมันมีฐานะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ก็อยากจะส่งเสริมให้เด็กมีงานทำเขาก็เลยไปสอนเด็กในเรื่องของการทำฝีมือ ในเรื่องของการผลิตดอกลำดวน หรือว่าผลิตสินค้าอะไรทั้งหลาย สอนเด็กนักเรียน ซึ่ง เด็กนักเรียนก็สนใจ แต่ว่าเนื่องจากว่าทางโรงเรียนนี่ไม่ได้หมายมั่นว่าจะมาสอนวิชาชีพตลอดนะคะก็เพียงแค่ว่าให้เด็กได้มีฝีมือบ้างอะไรบ้างได้ทำรายได้บ้าง
ค่ะ
ซึ่งเด็กก็ทำรายได้ให้ได้ แต่ว่าเนื่องจากเป็นผอ.ที่เขาบอกว่าก็เรื่องห่วงเรื่องของการเรียนนะคะผอ.ก็จะพาเด็กเนี่ยไปเรื่องของวิชาการต่างๆ ก็เลยเด็กเขาก็ไม่มีเวลาทำเขาก็ไปให้แม่เขาทำใช่ไหมคะพอแม่เขาทำแม่เขาก็สนใจทุกคนพ่อแม่ของเขาผู้ปกครองก็สนใจพากันมาทำแทนลูกละทีนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าก็ทำให้ในหมู่บ้านนั้นน่ะ เชื่อไหมคะไอ้แค่ดอกลำดวนเนี่ยใครจะไปคิดว่าดอกลำดวนทำแบบนี้วันนึงขายได้เป็นหมื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็สร้างรายได้ให้ชาวบ้านแม่บ้านของเขาได้เขาก็เลยมีการรวมกลุ่มกัน พอรวมกลุ่มกันก็คือจะไปถึงทาง ที่จริงนะคะ เรื่องของรวมกลุ่มต้องไปถามคุณกระแต คุณกระแตนี่เขาจะเป็นผู้อำนวยการ แต่ว่าเขาก็ไปสอนเด็กสอนเด็กเด็กก็เผื่อแผ่ไปถึงพ่อแม่
ค่ะ
ก็คือน่าจะไปคุยกับคุณกระแตจะดีกว่านะคะ ก็ขอเชิญไปคุยกับคุณกระแตตรงนี้นะคะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวต้องพูดถึงท่านผอ.หน่อยนะคะเป็นนักพัฒนาด้วยและที่สำคัญเป็นการต่อยอดเรื่องของการเสริมสร้างเวลาว่างให้กับเด็กๆในโรงเรียนได้มาทำงานฝีมือและที่สำคัญเป็นการฝึกสมาธิให้กับเด็กๆด้วยจริงๆแล้วท่านผอ.มีแนวคิดหรือว่าแรงบันดาลใจตรงนี้นานหรือยังคะในการที่จะให้เด็กมาทำตรงนี้อะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารเราก็ต้องผ่านการเป็นครูมาก่อน ทีนี้การที่จะสอนเด็กเราต้องสอนทักษะชีวิตด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนของเราก็เน้นวิชาการให้เด่นเรื่องวิชาการ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ขาดเรื่องวิชาชีพ เราจะมีจุดเด่นคือมีความเข้มแข็งทางด้านวิชาการ แต่ทางด้านวิชาชีพ เราก็อบรมสั่งสอนเด็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาชุมนุมค่ะถ้าเป็นโรงเรียนเราจะมีกลุ่มมีชุมนุม เพียงแต่ว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วก็เป็นโรงเรียนเด็กประถมค่ะ เราก็จะทำสอนให้รู้จักการหารายได้เสริมระหว่างเรียน ที่สำคัญนะคะ ทาง ผู้ใหญ่บ้านลิงไอนะคะที่บ้านลิงไอเขาจะมีตลาดแรงลิงไอเขาก็จะส่งเสริมผู้ปกครองให้ทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้เพื่อที่จะจัดจำหน่ายที่ตลาดแรงลิงไอค่ะอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้เด็กรู้จักหารายได้เสริมระหว่างเรียนแล้วก็สู่ผู้ปกครองออกสู่ชุมชนค่ะ
ชุมชนมาชุมชน
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมแรงกันนะคะทั้งสวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะทั้งเรื่องของโรงเรียนชุมชนด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ท่านนี้ก็เป็นนักพัฒนาชุมชนเช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญเรื่องของการตื่นตัวกระแสของประชาชนในพื้นที่ในหมู่บ้านเข้มแข็งยังไงบ้างคะในเรื่องของการทำอาชีพแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเพิ่งได้4 เดือนนะครับ ก็คือ ผมก็เล็งเห็นว่าชาวบ้านของเราน่ะมีรายได้
ค่ะ
ยังไม่มีรายได้มีคนว่างงาน เราก็เลยสนับสนุนให้ ลองมาทำดูจากงบประมาณแค่ทางผู้ใหญ่นั้นได้ ส่งเสริม 5,000 บาทในการเริ่มต้นโครงการแล้วก็ช่วยให้ ชาวบ้านเรา ได้มีอาชีพมีรายได้อย่างเงี้ยแล้วก็ทีเนี้ยผมก็ดีใจที่ทางชาวบ้านของเรา ได้มีการ ร่วมด้วยช่วยกันมีความสามัคคี ในชุมชนแล้วก็ปลูกฝึก จิตสำนึกให้เด็กในชุมชนได้รู้จักการ ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ในการทำงานนะครับ
ค่ะก็เป็นผู้ใหญ่ป้ายแดงใส่เสื้อแดงมาด้วยวันนี้นะคะก็ถือว่า เป็นคนรุ่นใหม่ที่จะช่วยผลักดันเรื่องของชุมชนนะคะสู่ Soft Power เรื่องของอาชีพด้วยนะคะทีนี้นอกจากเรื่องของกลุ่มนี้แล้วในพื้นที่ของเราในบ้านลิงไอหมู่ 11เนี่ยยังมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะผู้ใหญ่ที่ทำอาชีพในลักษณะแบบนี้อยู่แต่อาจจะเป็นสินค้าอย่างอื่นแบบนี้ค่ะ
ในหมู่บ้านของเรานะครับก็ยังมี เป็น โรงน้ำครับ รัฐวิสาหกิจโรงน้ำก็คือก็จะมีโรงน้ำในหมู่บ้านแล้วก็ผลิตขายในตำบลของเราอีก
ค่ะ
ด้านหนึ่งด้วยครับ
ก็ถือว่ามีความหลากหลายเรื่องของอาชีพแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในชุมชนด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรียนถามท่านผอ.กระแตหน่อยนิดนึงนะคะเรื่องของเยาวชนคนรุ่นใหม่เด็กๆที่เข้ามาเรียนตรงนี้อะค่ะเขามีการต่อยอดทำเสริมอาชีพเขาแล้วเราจะมีการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอื่นบ้างไหมคะกระแสเรื่องของการตื่นตัวในเรื่องนี้กับเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะในศตวรรษที่ 21 นะคะทุกโรงเรียนนะคะนอกจากจะสอนวิชาการให้เด็กแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่เด็กๆสนใจนะคะเด็กๆจะสนใจหลากหลายเพียงแต่ว่าโรงเรียนบ้านจานหนองคูนั้นสนับสนุนให้เด็กเรียนรู้จากโครงงานหรือเรียกว่า Project Approach ก็คือเขาสนใจอะไรบ้างทีนี้เขาก็บอกว่าเขาสนใจอยากหารายได้เสริมระหว่างเรียนเนื่องจากฐานะทางผู้ปกครองก็ยัง ถือว่ายากจนจริงๆนะคะ ก็เลยได้มีกิจกรรมตรงนี้ ทีนี้พอเด็กๆได้สร้างสรรค์ผลงาน คือชิ้นงานของเด็กๆ ถ้าถามถึงจะไม่ละเอียดเท่าผู้ปกครอง แต่เขาก็รู้จักที่จะคิดหารายได้เสริม แสดงว่าเขาต้องมีความรับผิดชอบ เขาต้องมีความอยากเก็บออมอยากช่วยเหลือผู้ปกครองตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าการสอนให้เด็กคิดได้ แล้วก็รู้จักเก็บออมก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจะสามารถสร้างให้เด็กเป็นเด็กดีในอนาคตภาคภายหน้า ทีนี้เราจะทำอะไรที่ไม่ต้องลงทุนเยอะและเหมาะสมกับชุมชนของเรา ก็คือเศษผ้าไหมไม่ไร้ค่า
ค่ะ
ชุมชนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ โดยผู้ว่าราชการท่านสนับสนุนนะคะ ให้แต่งกายด้วยผ้าไทย ผ้าแสวหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ มีการตัดเย็บเสื้อผ้ามากมาย แล้วก็เศษผ้าตรงนั้นแหละค่ะ เรายังไม่รู้วิธีการที่จะไปจัดเก็บหรือว่านำไปทำอะไร ที่สำคัญนำไปเผา เราเห็นแล้วก็รณรงค์เรื่อง PM 2.5 อยู่แล้ว หนูคิดว่าก็ได้สอนอบรมเด็กในด้านนี้ คุณครูทุกท่าน ท่านก็เลยรณรงค์ว่าเอาผ้าเศษมารวมกันหรือเศษผ้าไม่ไหมก็ได้ หรือไหมก็ดี เพราะว่าผู้ปกครองเขาก็ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้ว นำเศษผ้ามารวมกลุ่มกัน เด็กๆเขาก็จะทำ ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นทำหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแสวการเย็บแมวด้วยมืออะไรค่ะ เด็กๆเขาก็จะสนใจในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ แต่ผู้ใหญ่เขาจะทำได้ละเอียดกว่า อันนี้ก็เป็นผลงานชิ้นแรกของปี 66 นะคะ ที่เคยทำนะ ก็เป็นพวงกุญแจ ก็คือเหตุต้นเหตุก็คือทำไมกุญแจหายบ่อย เราก็ทำชิ้นใหญ่ๆ ก็จะเห็นแล้วก็เก็บเป็นที่ก็จะมองเห็นนะเราชอบลืมกุญแจ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นฝีมือของเด็กๆด้วยใช่ไหมคะก็คือการที่เราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรเราจะมองเรื่องของการตลาดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้พอเด็กๆได้เข้ามาทำตรงนี้แล้วเขาเรียกว่า ทั้งชุมชนเองก็ได้มาช่วยกันนะคะแล้วทีนี้เรามีการจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ขอนำเรียนทางผู้ชมนะคะว่าการจัดจำหน่ายแรกๆเราก็ไม่รู้ทิศทาง แต่ทีนี้นอกจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จะส่งเสริมให้เด็กรู้จักหารายได้เสริมระหว่างเรียนนะคะ หรือที่เรียกว่า Learn to Earn นะคะ ก็คือให้รู้จักผลิตสินค้าแล้วก็จัดจำหน่ายทางช่องทางต่างๆ ที่เราถนัดหรือที่รู้จักนะ อย่างเช่น TikTok Facebook ต่างๆ หรือว่า Facebook โรงเรียนที่เราจัดจำหน่าย อันนี้ก็คือสอนให้เด็กรู้จักใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ค่ะนะคะก็ถือว่าเป็นการนำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชนนะคะมาประยุกต์ให้มันเกิดความร่วมสมัยแล้วก็ขายได้ในยุคแบบนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะและที่สำคัญสินค้าไม่ได้มีเพียงแค่พวงกุญแจแล้วก็เป็นเข็มกลัดอย่างเดียวนะวันนี้เรายังมีเป็นกระเป๋าจากตะกร้าสานสวยๆแบบนี้แล้วทีนี้เราก็จะนำมาเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าให้กับกระเป๋าใบนี้นะคะที่สำคัญแต่ละใบราคาไม่แพงเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเขาเรียกว่ามาเย็บปักถักร้อยสดๆในรายการแล้วก็จะมาบอกโปรโมชั่นกันด้วยช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ค่ะ
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมฮะ ครับ จากไหนเนี่ย ฮัลโหล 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 ใครเนี่ย ฮัลโหล อะไรอ่ะ โทรมาไม่พูดอ่ะ แล้วฮัลโหลไปก็ไม่ได้ยินติดต่อเรื่องอะไรก็จะไม่รู้เรื่องกันเลยนะเนี่ย เออ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ หายไปไหนตั้ง30,000ยังไม่ได้กดอะไรเลย
ฝุ่น PM 2.5 มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ การเผาวัสดุการเกษตร ไฟป่า และกระบวนการอุตสาหกรรม ถ้าเข้าไปถึงถุงลมในปอด เป็นผลทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ และโรคปอดต่างๆ ทำให้การทำงานของปอดเสื่อมประสิทธิภาพลง เราสามารถช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ได้ง่ายๆ เช่น งดเผาขยะ งดจุดธูป เปลี่ยนมาใช้ธูปไฟฟ้า ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ ปลูกต้นไม้ฟอกอากาศ ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หมั่นเช็คสภาพรถเพื่อลดควันดำ หมั่นทำความสะอาดบ้าน แค่นี้ก็ช่วยโลกช่วยเราให้ปลอดภัยจาก PM 2.5 ได้แล้วนะครับ
ติดตามรายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานกันต่อนะคะ เราอยู่กันกับกลุ่มแม่บ้านนะคะ จากบ้านลิงไอหมู่ที่ 11 ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ขอแนะนำฝ่ายการตลาดกันหน่อย
ค่ะ
พี่เดือนนั่นเองนะคะพี่สกาวเดือนดำดินนั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
ฝ่ายขาย
เป็นฝ่ายขายเป็นการตลาด
ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสมาชิกกลุ่มที่มีการเย็บปักถักร้อยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่เดือนแนะนำหน่อยว่าผลิตภัณฑ์สินค้าที่เรานำมาในวันนี้ เรามีการต่อยอดมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยมีสินค้าอะไรกันบ้างคะพี่เดือน
ยกตัวอย่างนะคะเหมือนกระเป๋าใบนี้
กระเป๋าใบนี้ก็
กระเป๋าใบนี้ก็เพิ่มมูลค่าเพราะว่าเราเอาจากเศษผ้ามาทำเป็นดอกลำดวนเพิ่มมูลค่า
ไม่ธรรมดานะ ค่ะ
ให้มันดูราคาแพงขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะปกติแล้วก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้
ธรรมดาธรรมดา
ใช่นะคะ
แต่เอาตัวนี้ขึ้นก็คือมีราคาขึ้นมา
ก็คือดูสวยขึ้นมา
สวยขึ้นค่ะเพิ่ม
ก็คล้ายๆกับว่าเป็นการตกแต่งให้ดูสวย่งาม
ใช สวยงามแล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วย
เป็นดอกลำดวนด้วย
ดอกลำดวนดอกประจำจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ
ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมีเป็น ทุกวันนี้หลายคนก็จะดื่มกาแฟดื่มเมนูเครื่องดื่ม
ค่ะ
อะไรต่างๆกันเยอะแยะมากมายก็จะมีแก้วส่วนตัว
จ้ะ ใช่ค่ะไว้ใส่แก้วกาแฟก็ได้นะคะ
อันนี้คือ ค่ะ
ก็น่ารักดีนะคะอันนี้ก็คือพวงกุญแจทำจากเศษผ้านะคะเศษผ้าเราไม่ทิ้งอันนี้คือพวงกุญแจที่ทำจาก
อันนี้คืออะไรคะ ผ้าไหมไหม
ผ้าไหมค่ะอันนี้เป็นผ้าไหมโดยตรงนะคะเรามาใส่เพื่อเพิ่มมูลค่า ให้มันดูดีให้มันมีราคาขึ้นนะคะ
ค่ะก็คือดูสวยดูเก๋ขึ้นมาเลยนะคะใบนี้มีคนจองหรือยังคะ
ดูสวยค่ะเก๋ขึ้นมา ทำให้หน้าจับหน้าต้องยังค่ะส
ยังไม่มีคนจองนะคะใครสนใจ
นใจก็ได้เลยค่ะ
ทักมาได้เลยนะคะ มีอะไรอีกคะพี่เดือนแนะนำหน่อยค่ะ
<laughs> ก็คือพวกนี้นะคะก็คือ ผ้าไหมจาก เศษผ้าที่เรามาทำก็คือทำเป็นดอกดาวกระจายนะคะเนาะ
ค่ะโชว์กับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ดาวกระจายนะคะตัวนี้คือดาวกระจาย เรามาทำจากเศษผ้านะคะตัวนี้ก็คืออันนี้ดอกลำดวนนะคะวันนี้ ปกติถ้าขายก็คือ59บาทนะคะ10บาทคือคนผลิต49บาทคือเข้ากลุ่มแม่บ้านของเรานะคะแต่วันนี้ก็คือ เฉพาะวันนี้พิเศษก็คือ3อย่าง100เดียวนะคะ
โอ้โห3อย่างร้อยเดียวร้อยเดียวเท่านั้นเอง
3 ชิ้นนะคะ3ชิ้นเลยคือ100นะคะ
3ชิ้นนะคะ
ตัวนี้ก็คือพวงกุญแจนะคะ
จะเป็นพวงกุญแจ
อันนี้พวงกุญแจก็คือ 4ชิ้น100นะคะ
ด้วย ค่ะ
เฉพาะวันนี้วันเดียวเด้อ
เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ จ้ะ
นะคะแล้วก็ยังมีกระเป๋าแบบอื่นด้วยค่ะพี่เดือน
ค่ะ
พี่เดือนเดี๋ยวทางนี้หน่อยค่ะทุกคนตรงนี้
ไหนนะ ไหนไหนคะตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะใบนี้หน่อย
จ้ะ อันนี้ก็คือตามราคานะคะ ติดตามตามป้ายเด้อจ้าเด้อถ้าสนใจก็คือวันนี้ลดพิเศษนะคะ พิเศษเลย
ค่ะพิเศษ
<laughs> นี่นะคะ
สำหรับลูกค้ารายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานลดให้กี่เปอร์เซ็นต์คะวันนี้
ค่ะ วันนี้ลดให้ 20% นะคะ
มีการสบตากับท่านผอ.เล็กน้อย
ไม่ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านว่าลด 20% นะคะ
ผู้ใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่ป้ายแดงอยู่แล้วใจดีลดเท่าไหร่คะ
ค่ะ เป็น
20%
20%
20% สำหรับใครที่สนใจนะคะกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่ไม่ธรรมดานะคะแล้วก็เป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นนะคะมีมือจับมีซิปด้านในนะคะปลอดภัยแน่นอนถือไปไหนต่อไหนได้เลยนะคะและที่สำคัญก็คือสวยมากๆเลยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าลดไปเลย
ผู้ใหญ่ป้ายแดงนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
20%
20% ค่ะ
นะ คะเดี๋ยว ทักหลังบ้านแล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะนอกจากนั้นพี่เดือนแนะนำต่อเลยนะคะ
ค่ะ
มีผ้าไหมข้างหน้าใช่ไหม
มีอะไรบ้าง
ผ้าไหมนะคะ
ผ้าไหมข้างหน้าเดินไปข้างหน้าเลย
ผ้าไหมก็คือ
มาด้านหน้า
มีผ้าไหมด้วยนะคะบ้าน
เดินไปดู
เดี๋ยวไปดู
ลิงไอของเรานะคะ
ค่ะไปดูด้านหน้า
เดินไปดูผ้าไหมเดินไปดูดอกไม้
ทำทอด้วยมือนะคะนี่ผ้าไหมเราสวยๆนะคะ
ทำไมฝากขาย
อันนี้ก็คือผืนละ
ผ้าไหมเขาฝากขาย เขาฝากขาย
1,500 ฝากขายผืนละ 1,500 นะคะนี่นะคะสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ทาง Facebook ที่ท่านผอ.บอกไว้นะคะนี่นะคะ
ดอกไม้ดอกไม้ ทำไมมีดอกไม้
ดอกไม้ ตัวนี้ก็คือเราจัดอันนี้คือทางแม่บ้านคือผอ.นะคะพาลูกบ้านพวกเราทำอันนี้คือจะไปใช้ในงานต่างๆเช่นนะคะงานเกษียณหรือว่างาน
แสดงความยินดี
แสดงความยินดีนะคะเราจะให้กระเช้าดอกไม้นี่นะคะ เป็นกระเช้าสวยๆนะคะอยู่ได้นานนะคะเพราะว่าไม่ใช่ดอกไม้สดนะคะมันเป็นดอกไม้
อยู่ได้นาน ถ้าเป็นดอกไม้สดก็เหี่ยวเร็ว
ธรรมดาของเรานะคะแต่ว่าก็สวยนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีอะไรเนี่ยแสวอะไรอีกผ้า
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูขออธิบายก็ได้
ก็จริงๆแล้วก็คือวันนี้เราเอาสินค้ามาเยอะมากจริงๆนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นงานไอเดียในการนำเศษผ้า
ค่ะ
มาเสริมสร้างมูลค่านั่นเองแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นดอกลำดวนนะคะนี่คือนั่งทำแบบนี้เลยเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ดูไปด้วยกันเลยนะคะแล้วก็อยากให้พี่เดือนได้แนะนำหน่อยว่า
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนแรกเนี่ยนำผ้ามายังไงถักนะคะเย็บยังไงบ้างแนะนำหน่อยค่ะ
ผ้าอันนี้คือที่ทำดอกลำดวนเรานะคะผ้าก็จะมาตัดเป็นรูปวงกลมนะคะก็จะมี
ค่ะ
สมาชิกที่เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นลูกบ้านที่ทำด้วยกันคนหนึ่งก็จะทำแผนกทำอย่างนี้นะคะทำให้อีกต่อส่งต่อให้อีกคนนึงก็เย็บอีกคนนึงก็ใส่เกสรมานะคะเกสรอย่างนี้เนาะในลูกเกสรมันเหลือไหม
ค่ะคุณผู้ชมก็อาจจะมีเศษผ้าที่อาจจะไม่ได้เป็นผ้าไหมก็ได้นะคะ
นะคะ นี่ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อยากจะทำเป็นดอกไม้แล้วก็มาติดเสื้อติดกระเป๋าเป็นของตัวเองก็ดูขั้นตอนตอนนี้ได้เลยนะคะเราจะแชร์การทำให้กับคุณผู้ชมได้ไปทำเองที่บ้านได้เลยนะคะเริ่มต้นง่ายๆนะคะอุปกรณ์ก็มีไม่เยอะมีเข็มมีด้ายแล้วก็มีเศษผ้า
ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่เข็มได้ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีใจด้วยนะ
กรรไกร มีใจรักนะคะถ้าใจไม่รักทำไม่ได้นะคะ
มีใจเหรอ นะคะ
ต้องทำเวลาให้ว่างเนาะค่ะเนาะถ้านั้นมันไม่ค่อยสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือที่มาทำหูกระเป๋าก็คือจากเศษผ้าไหมเหมือนกัน
ทำให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
อันนี้หูกระเป๋าก็ต้องมีกระเป๋านะหากระเป๋ามาดู
หูกระเป๋าเอามานะคะพี่เดือนไม่ต้องรู้ก็ได้
นะคะ
<laughs> เดี๋ยวพี่
<laughs> ไม่ <laughs> คือตัวนี้นะคะเราคือถ้าพูดอีกภาษาหนึ่งก็คือมาเอนะคะทำให้มันมูลค่าเพิ่มนะคะเนาะ
ทำให้มันสวยงาม
เราก็มาทำอย่างนี้นะคะก็แล้วแต่
คือเอบังไฟนะ
เอบังไฟนะคะเนาะค่ะเอให้มันสวยขึ้นให้มันได้มูลค่าเพิ่มนะคะ
ดูสวยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เนาะ ค่ะแล้วต้องเลือกว่าจะเอาสีไหนเข้ากับตะกร้านะคะอันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูนะคะมันจะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ นะคะก็ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นขึ้นมานะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ดูมีมูลค่าขึ้นมาเลยนะคะจากเศษผ้าที่เราอาจจะ
จะทิ้ง
เหลือจากการตัดเย็บ
ค่ะ
พวกผ้าถุงหรือว่าเป็นชุดอะไรต่างๆเราก็เอามาทำเป็นดอกไม้ดอกลำดวนแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ พอทำมาแล้วนี่วันหนึ่งเขาทำได้เยอะไหมคะกลุ่มเราเนี่ย
วันหนึ่งถ้าตกประมาณเมินก็คือคนละประมาณ10กว่าดอกถ้าเป็นดอกลำดวนนะคะ
วันหนึ่ง10 ดอก
วันหนึ่งนะคะ10 15 ดอกแล้วแต่
15 ดอกเลย
ถ้าคนเร็วหน่อยก็ได้ประมาณ20นะคะแล้วแต่เนาะนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วคนที่ทำเนี่ยก็คือตั้งใจมาก
ตั้งใจมาก
นะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็
คนละแผนกคนละที่ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจแล้วอยากจะไปดูงานอยู่ที่กลุ่มได้ไหมคะเผื่ออยากไปเรียนรู้ว่าทำยังไงบ้างไปที่ไหนยังไง
ได้ค่ะได้ นะคะ ไปที่บ้านลิงไอนะคะบ้านลิงไอตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะยินดีต้อนรับนะคะทางผู้ใหญ่บ้านธนินทร์ศรีคำของเรานะคะผู้ใหญ่บ้าน ป้ายแดง
ค่ะ
สดๆใหม่ๆนะคะป้ายแดงใส่เสื้อแดงด้วยนิสัยดีหน้าตาดีด้วยนะคะ
ใส่เสื้อแดงด้วย ค่ะ
ภรรยาคนก็เป็นท่านผอนะคะ
กำลังจะถามว่าโสดไหม
ก็ไม่โสดนะคะไม่โสดลูก3แล้วนะคะลูกไม่โสดนะคะแต่เป็นคนใจดีมากนะคะถ้าเป็นคนใจดีนะคะท่านผู้ใหญ่นะคะ
ไม่โสดนะ ค่ะ นะคะก็ ตอนนี้ขายผู้ใหญ่แล้ว ค่ะก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆจากชุมชนนะคะที่เรานำมาเสนอในวันนี้เนาะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปยืนทางนู้นหน่อยนิดนึงนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ จ้า
จากชุมชนจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็จากความสามัคคีที่เกิดขึ้นในชุมชนนั่นเองนำมาถักร้อยเป็นสินค้าที่มีมูลค่าและนอกจากนั้นนะคะกระเป๋าที่ดูธรรมดาเขาก็มีการเอามาเพิ่มมูลค่าแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วหากว่าไม่มีความสามัคคีมันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการอยากจะให้
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ทางเดี๋ยวนะคะมาทางนี้ก่อน
ค่ะเกี่ยวกับการเย็บปักถักร้อยการแสวลวดลาย
เดี๋ยวอยากให้ทาง ดร.แก้วได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยเผื่อมีใครสนใจนะคะเดี๋ยวเรามายืนเป็นนางแบบด้านนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
เผื่อมีใครสนใจอยากจะไปดูงานที่กลุ่มแล้วก็ไปส่งเสริมเรื่องของกลุ่มไปซื้อสินค้าแบบนี้ไปได้ยังไงหรือว่ามีช่องทางไหนติดต่อได้บ้างค่ะ
ก็ตอนนี้ทางสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเป็นห่วงนะคะว่าไม่ว่าชุมชนไหนก็ตามเวลาผลิตสินค้าออกมา จะต้องมีความมาตรฐานนะคะหนึ่งก็มาตรฐานสองก็ราคาแล้วก็เห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada เลยเวลาผลิตสินค้าออกมามันถูกมาก ทีนี้ในกลุ่มนี้แต่ก่อนกลุ่มเขาจะตั้งนะคะเขาก็ตั้งชิ้นหนึ่ง79 บาท แล้วก็ไปบอกกลุ่มว่าอุ้ย79 บาทขายไม่ได้หรอกนะคะ ยังไงก็ต้องขายให้มันถูกเขาก็เลยขายเป็น 3 ชิ้น 100 บาท มันก็จะทำให้เขาขายสินค้าได้นะคะรวมทั้งเราก็บอกเขาว่าต้องเน้นมาตรฐานนะสินค้าทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ไปดูเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาผลิตเองทุกชิ้นนะคะเขาสามารถที่จะไปรับจากคนอื่นมา แล้วเอามาต่อยอดเอามาเพิ่มเป็นสินค้าที่แบบ Soft Power ของประเทศไทยเลยนะคะ เราเห็นได้ไหมคะอย่างชุดผ้าไหมชุดอะไรต่างๆเขาก็แสวได้นะคะ ตรงนี้ก็เลยคิดว่าน่าสนใจนะคะ กลุ่มหมู่บ้านลิงไอเนี่ยก็คือถ้าไปได้นะคะ ก็จะสามารถที่จะไปชมแหล่งท่องเที่ยวของเขาด้วยนะคะ ซึ่งทางผู้ใหญ่บอกว่ามันมีดีเยอะมากนะคะ น้ำที่นั่นก็น้ำขายดีนะคะเขาขายน้ำด้วยนะคะ ก็คือเป็นสินค้าในหมู่บ้านเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ก็จะฝากไว้แล้วค่ะว่าแล้วยังมีสินค้าอื่นอีกนะคะ จะเชิญพาไปเพราะว่าที่ศรีสะเกษเนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นสมาคมส่งเสริมเครือข่าย เราก็เลยไปช่วยส่งเสริมเครือข่ายต่างๆ เพราะว่าสินค้าที่ระลึกนี่ก็ขายให้นักท่องเที่ยวนะคะ เราคิดว่าถ้าหากว่าประชาชนมีเงินกลุ่มแม่บ้านต่างๆ มีเงินขึ้นมา นั่นก็คือสามารถช่วยประเทศได้เยอะมากค่ะ ก็ฝากไว้นะคะค่ะ
ค่ะท่านผอ.ฝากสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ในวันนี้ก็มาเป็นตัวแทนนะคะ สมาชิกของชมรมแม่บ้านลิงไอสู่ Soft Power นะคะ ก่อนอื่นสุดท้ายเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ท่านดร.แก้วของเรานะคะ ท่านดร.กัลยาณีธรรมจารีนะคะ ท่านเล็งเห็นว่า บ้านจันทร์หนองคูแล้วก็โรงเรียนสู่ชุมชนบ้านลิงไอนะคะเป็นเครือข่ายเดียวกันและท่านก็บอกว่าให้นำจุดแข็งตรงนี้ค่ะลงสู่หมู่บ้านลงสู่ผู้ปกครองนักเรียนก็ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะที่ท่านมีวิสัยทัศน์แล้วก็
เดี๋ยว
เล็งเห็นนะคะว่าการหารายได้เสริมอาจจะเป็นรายได้หลักของหมู่บ้านของท่านแล้วตอนนี้
ยืนตรงนี้ไม่เห็นยืนตรงนี้ไม่เห็นกล้องเดี๋ยวจะได้เห็น
นะคะที่เหลือก็ให้ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะเรื่องพัฒนา
ฝากนะ ฝากเลย
มาตรฐานฝีมือแล้วก็การขอจดโอท็อปต่างๆหรือว่าการที่จะต่อยอดพาชุมชนไปจัดจำหน่ายในสถานที่ต่างๆก็คงจะเป็นหน้าที่ของท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะหนูก็เป็นแม่บ้านนะคะก็อยู่เบื้องหลัง
ผู้ใหญ่พูดหน่อย1
ก็
นาที
ให้ผู้ใหญ่
ค่ะผู้ใหญ่ฝากสั้นๆ
ฝากเลย
ครับ
หน่อยค่ะ
สั้นๆ
ก็ฝาก ขอขอบคุณผู้ว่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่าน
ท่านอนุพงศ์สุขสมนิต
อนุพงศ์สุขสมนิตแล้วก็ท่านนายอำเภอ กันวลินทร์เมืองแก้ว แล้วก็
พัฒนาชุมชน
พัฒนาชุมชนแล้วก็ ไอ อุตสาหกรรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่
วัฒนธรรม
แล้วก็วัฒนธรรมจังหวัด ด้วยครับ
ดร.แก้ว
ค่ะ
ดร.แก้ว
ค่ะ
ดร.แก้วนะครับ
รถรัด
ของเรานะครับที่ ร่วม สนับสนุน แล้วก็พามา ออกช่องรายการ
ค่ะตลาดไม่วาย
ตลาดไม่วาย
ไป
โอ้
บาย
ทีวี
ผู้ใหญ่ดูแบบ
อีสาน
อีสาน
ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ <laughs> คุณผู้ชมคะก็คือต้องขอบคุณทุกส่วนทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในที่สำคัญนี่คือสินค้าที่เป็นของดีผลิตภัณฑ์โอท็อปจากชุมชนนะคะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะคะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ